สำหรับเมนูวันนี้ <laughs> ก็คือ แกงคั่วหอยขมที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นเองนะจ๊ะ อืม อันนี้นะเพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่โห หอยเป็นหอยเนื้อเนื้อเน้นๆ น่าทานที่สุดในโลก นะ รสชาติแซ่บอย่าบอกใครเลย เนี่ยทำที่ ไร่สามสาว ไร่ สวนทุเรียนที่ ชื่อดังที่สุดอันดับหนึ่ง ของ ประเทศไทยณขณะนี้ <laughs> นะก็เตรียมกับข้าวไว้ให้นะ อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ เขาทำเสร็จแล้วเรามาถ่ายรูป เอามาถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า บรรยากาศ อร่อยจริงๆ โอ้ย ควันเยอะ นั่นเดี๋ยวเราตักใส่นี้นะ มองบ่เห็นเลย โอ้ ตักเลอะเทอะไปหมดแล้วนะจ๊ะ อืม อร่อยมากเลยเนี่ย โอเค จบคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ทานข้าวด้วยกันครับ